เราจะใส่น้ำหมักกัน น้ำหมักก็หมักไว้แล้วครับพี่น้อง น้ำหมักขี้ไก่ กากน้ำตาลก็พร้อม แล้วก็ปุ๋ยขี้ควายก็พร้อมสิมาหมักอีกพี่น้อง แต่ว่าใส่ตัวนี้ก่อน ครับ นี่คือต้นมัน ต้นปาล์ม ยูนิวานิช สองปีกว่า ครับพี่น้อง หอนหนาแรงละ ปลายฝน ปลายปลายหนาวละเหมือนปลายฝนปลายหนาว ครับ เดือนมกรา วันนี้วันที่ สิบแปดครับพี่น้อง สิบแปดมกราคม สองห้าหกแปด ผมมาฉีด ปุ๋ยตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง ครับ ฉีดไปให้ มันได้ซุ่มได้เย็นจังหน่อย ครับโดยรวมก็ประมาณนี้ ถือว่าสมบูรณ์ดีพี่น้อง เพราะว่ามันใบบ่เหลืองนะครับ แต่ว่าวันนี้มันโดนแดดตอนเช้าใบก็เลยออก แดงๆจังหน่อย